สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เจ๊ตาจะมาทำไส้ขนมปังหมูใส่ผงกะหรี่ค่ะ อร่อยดีนะคะ ลองทำดูวัตถุดิบนะคะก็มีน้ำพริกค่ะ น้ำพริกก็คือพริกแห้งเม็ดพริกแห้งเม็ดใหญ่นะคะ เอาเม็ดออก เราไม่เอาเผ็ดค่ะ แล้วเราใส่รากผักชีกระเทียมสดค่ะ กระเทียมไทยใส่กระเทียมไทยใส่เกลือป่นค่ะ แล้วก็มีถั่วป่นตำนะคะตำหยาบค่ะ มีกะทิสดค่ะ มีหมูนี่2 กิโลกะทิครึ่งกิโลนะคะ มีเกลือป่น มีน้ำตาลทราย แล้วก็มีผงกะหรี่ มีน้ำตาลมะพร้าวค่ะ ใส่หัวกะทิลงไปแล้วนะคะ แล้วก็คนค่ะ กะทิค่ะ คนเรื่อยๆค่ะ ไม่ให้กะทิเป็นลูกนะคะ คนให้ไวๆให้ละเอียดให้เนียนเลยค่ะ นี่ค่ะ แล้วก็เสร็จแล้วก็ใส่น้ำพริกลงไปเลยค่ะ น้ำพริกที่โขลกน้ำพริกนี่ค่ะ ไม่มีอะไรมากเลยค่ะ มีพริกแห้งเม็ดใหญ่และมีกระเทียมมีรากผักชีค่ะ คนให้กะทิแตกมันเลยค่ะ คนให้กะทิใช้กะทิสดเอาใส่หัวเลยนะคะ หางไม่เอาเลยค่ะ นี่ค่ะ ในนี้ใส่เกลือไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ ใส่เกลือเป็นบางส่วน เอาให้แตกมันเลยค่ะ เพราะเราต้องการน้ำมันจากอันนี้ค่ะ ผัดให้หอมเลยนะคะ ให้แตกมันเลยค่ะ ตอนนี้นะให้แตกให้เอาน้ำมันออกมาค่ะ น้ำมันในกะทินะคะ ให้หอมเลยค่ะ ผัดให้นานหน่อยนะคะ ผัดให้ออกน้ำมันค่ะ เหมือนจะแกงพะแนงอย่างนี้นะคะ เราไม่ใช้น้ำมันช่วย เดี๋ยวน้ำมันจะออกมาจากหมู เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะใส่ผงกะหรี่ค่ะ1 ช้อนพูนเลยค่ะ ใส่ผงกะหรี่ลงไปให้หอมเลยนะคะ อันนี้อร่อยนะคะเนี่ยทำทานกับขนมปังค่ะ ใส่ผงกะหรี่ลงไปอีกหน่อยนึง เสร็จแล้วเราก็จะใส่เกลือป่นลงไปเลยค่ะ ใส่เกลือป่นเสร็จแล้วก็ใส่น้ำมันมะพร้าวค่ะ ใส่น้ำตาลมะพร้าวลงไป2ช้อนค่ะ เหมือนน้ำจิ้มหมูสะเต๊ะนั่นนะคะ คล้ายๆกันค่ะ ให้ออกรสหวานหน่อย ใส่น้ำตาลทรายลงไปหน่อยนึง เสร็จแล้วเราก็จะใส่หมูเลยค่ะ หมูสับนะคะ หมูสับนี่2กิโลเลยค่ะ หมูลงไปผัดน้ำพริกให้หอมแล้วนะคะ แล้วก็ใส่หมูลงไป2กิโลค่ะ ไปเคี่ยวค่ะ น้ำพริกหอมแล้วใส่หมูลงไปเลยค่ะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วเราจะชิมดูนะคะ ว่าขาดรสอะไรค่ะ เดี๋ยวเราจะเคี่ยว เราจะผัดจนน้ำแห้งนะคะ แล้วจะใส่หัวกะทิตามไปอีกหน่อยนึงค่ะ อันนี้เดี๋ยวเราจะชิมดูนะคะ ว่าออกรสอะไรค่ะ ขาดรสอะไร เราจะเติมน้ำตาลลงไปอีกหน่อยนึงค่ะ เราต้องการรสหวานนะคะ หวานกับเค็ม หวานนำค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะใส่เกลือป่นลงไปอีกหน่อยนึงค่ะ เรายังไม่เอาเค็มมากนะคะ เพราะว่าถ้าเค็มแล้วมันจะแห้งค่ะ ถ้าเค็มไม่จะแก้ยากค่ะ อันนี้จะออกหวานนำแล้วก็มาเค็มนะคะ เดี๋ยวจะแห้งจนแตกมันเลยค่ะ แตกมันก็ใช้ได้เลยค่ะ แห้งแล้วก็ทาขนมปังได้ค่ะ คล้ายๆหมูสะเต๊ะนะคะ แต่หมูสะเต๊ะเนี่ยเขาใส่เครื่องเทศ อันนี้ไม่ได้ใส่ ใส่แต่ผงกะหรี่อย่างเดียวกับรากผักชีกระเทียมเท่านั้นเองค่ะ แต่รสชาติก็คล้ายๆได้ เดี๋ยวจะใส่ ถั่วดินลงไปหน่อยนึง อันนี้เราก็จะชิมดูนะคะ เราจะเคี่ยวจนแห้งเลยค่ะ เราต้องเติมเรื่อยๆนะคะเนี่ย นี่ค่ะใกล้ๆจะเสร็จแล้วนะใกล้ๆจะแห้งแล้วค่ะถ้าแห้งแล้วนะคะมันจะ ถ้าใกล้ๆแห้งแล้วค่ะถ้าแห้งเดี๋ยวเราจะเติมหัวกะทิลงไปอีกเอาขอพริก นี่ค่ะน้ำเริ่มแห้งแล้วนะคะ ถ้าน้ำเริ่มแห้งเดี๋ยวจะเติมหัวกะทิลงไปอีกครั้งหนึ่งค่ะ เราจะเอาจนแห้งเลยนะคะเราให้มีแตกมันเพื่อจะทานขนมปังนะคะไม่ให้แฉะๆค่ะ นี่ค่ะ เราจะให้น้ำมันแห้งเลยค่ะแล้วเดี๋ยวเราใส่หัวกะทิลงไปอีกครั้งหนึ่งค่ะ ใส่ลงไปอีกครั้งหนึ่งนะคะแล้วก็จะแตกมันแห้งจนแตกมันเลยค่ะ หมูเนี่ยเราไม่ใช้มันเราเลยใช้ไอ้หางไอ้ในหัวกะทิช่วยให้มันแตกมันใช้มันของกะทินะคะ เราไม่เอามันหมูค่ะ ถ้าเราอยากได้มันเนี่ยเราก็ต้องใส่มันหมูนะคะแต่มันหมูเราไม่เอาค่ะ โอเคนะเดี๋ยวจะมาดูให้แห้งอีกทีนะแห้งทีก็ใช้ได้แล้วค่ะชิมรสชาติพอที่ต้องการที่ให้แห้งแล้วถึงจะทานขนมปังได้ค่ะไส้หมูก็เสร็จแล้วนะคะเสร็จแล้วเราก็จะใส่ถั่วดินลงไปค่ะ ใส่ถั่วดินลงไปแล้วจะหอมค่ะโอ้ผงขนมปังไส้หมูใส่ผงกะหรี่ก็เสร็จแล้วนะคะรสชาติออกหวานออกเค็มค่ะ แล้วก็ออกหอมผงกะหรี่เหมือนคล้ายๆหมูสะเต๊ะนะคะ ใส่ถั่วดินลงไปก็เสร็จเลยค่ะ เพื่อนๆคะอย่าลืมลองทำกินดูนะคะ
เริ่ม
หมูไส้ขนมปังก็เสร็จแล้วนะคะเพื่อนๆ แล้วก็อย่าลืมทำกินนะคะว่าอร่อยไหมลองทำดู แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะเอาขนมปังนะคะ ทาเลยค่ะใส่ลงไปในไส้นี้ใส่ลงไปในขนมปังเลยนะคะใส่อย่างนี้ค่ะ ใส่อย่างนี้แล้วก็ทานเลยค่ะ เคยทำให้เขากินนะเขาไปหาซื้อเลยค่ะเขาบอกไม่เคยกินมาก่อนหาซื้อไม่ได้ เสร็จแล้วก็บีบแบบนี้นะคะ มันก็ทานกับตอนเช้าทานกับกาแฟค่ะ
รสชาติเป็นไง
อร่อยดีค่ะ ออกหวานออกเค็ม
อร่อยมาก อืม
แล้วก็ขนมปังพอดีเลยค่ะ
คล้ายๆหมูสะเต๊ะ คล้ายๆน้ำจิ้มหมูสะเต๊ะ
คล้ายๆกินกับหมูสะเต๊ะน้ำจิ้มหมูสะเต๊ะนั่นแหละค่ะ
อืม ลองไปทำกินดูนะ
ลองไปทำกินดูนะอร่อยดีเหมือนกันค่ะ
ได้สูตรนี้มาจากไหน
ตั้งแต่สมัยไหนก็ไม่รู้ <laughs> นานแล้ว
<laughs> แต่อร่อยมากนะอันเนี้ย
ใส่ทำกินนานแล้วค่ะ
โอเค
ส่วนนี้ เห็นคุณยายแก่ๆเขาทำกินกันค่ะ แล้วเขาสอนมานะคะ
อืม
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ